7 กลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฟรี เริ่ม 1 พฤษภาคม 67 นี้ครับ สปสช.ร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยบริการในระบบบัตรทอง 30 บาท ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล 4,500,000 กว่าโดสนะครับ ให้กับคนไทย 7 กลุ่มเสี่ยง ทุกสิทธิการรักษาพยาบาลเลย ให้บริการทั่วประเทศโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เนื่องจากการระบาดของไข้หวัดใหญ่มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับสำหรับ 7 กลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศที่สามารถเข้ารับบริการได้ กลุ่มที่ 1 นั่นคือหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป ให้บริการฉีดตลอดทั้งปีครับ กลุ่มที่ 2 คือเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีทุกคน กลุ่มที่ 3 ผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้น เรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือด สมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด และเบาหวานครับ กลุ่มที่ 4 บุคคลอายุ 65 ปีขึ้นไป กลุ่มที่ 5 โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ กลุ่มที่ 6 คือโรคอ้วนนะครับสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือว่าค่า BMI มากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร และกลุ่มที่ 7 ก็คือผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ นี่คือ 7 กลุ่มเสี่ยงนะครับที่สามารถเข้ารับบริการการฉีดวัคซีน ไปติดต่อได้ที่โรงพยาบาลรัฐ รพสต.ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และคลินิกชุมชนอบอุ่นที่เข้าร่วมโครงการ หรือสถานพยาบาลตามสิทธิ์ที่ท่านไปรักษาเป็นประจำนะครับ สามารถดูรายชื่อหน่วยบริการที่เข้าร่วมได้ที่แอปเป๋าตังหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับที่สายด่วนสปสช. 1330 ครับ